สบายดีพี่น้อง
บ่งามอย่าหายเด้อ ยามเมื่อบ้านใหม่บ่หาต้องหายดอกเด้อ ฮู้
เอ้
เนาะ
ยเฮ้อ
แต่ว่าที่ปลาลุงเลยแม่
ฮู้ เนาะเออ
ดีอยู่ค่ะ
เว้าน้ำอีกได้
เขาสาบเขาปันนั่นปันเปียกโคตรมัน
ว่า เออบ่งามจากเมื่อบ้านใหม่
ฮะ
เป็นน้ำทราย
อ่า ไปเป็นลำทรายเพิ่นว่ามัน
อือทรายอั่น
ใช่
แตกบ่
สวรรค์
ที่ตก
ทรายมาขี้ตม
อ่า
ทรายใหม่นี่บ่เปียกเขาก็เฮ็ดเต็มที่เลย
ยามเมื่อเล่นบ้านใหม่เนาะ
เดี๋ยวเป็นไงมาเอากันนี่
เฮิงแหละเอ้ยบ่ได้ เออแม่ใหญ่บ่ได้มาหาเฮิงเลย โอ้ยบ่ได้เสียง
เออ
เออแม่ใหญ่บ่ได้มาหาเฮิงเลย
เออเน่า เออเออเน่า
งามคือทอดแม่ใหญ่อยู่ เออ
อันนี้จับมานะ
คือทอดแม่ใหญ่อยู่ เออ
จับเลย
น่ะ
เออคือทอด
อื
โอ้ย
ม
ว่าออดออด
เออเนี่ยผลเนี่ยเบิ่งสายตา
เออ เอาหัวอีกได้หัวอีกแล้วแล้วหัวแล้วหัวแล้ว เห็นบ่หัวแม่
เออ
เมื่อจังดมมันเด้อ
ใหญ่ มึงจะไปดีพี่น้องมาหาหลาน
เมื่อจังดม
เออ
มาเอาร้านเรา
มาเอาหลานได้มื้อนี้นะมามาจอบได้เออ
ป่าลูก
เนาะ
เอ้ย
มาเอาหลานเมื่อบ้านใหม่บุญบ้านใหม่เด้เนาะ
เออ
มีลำเรื่องเบิ่งเออ
เออ
ไปเด้อพี่น้องเมื่อเบิ่งลำเรื่องเด้อบ่
อ้าตาคือมันผีค่ะ
อืม
อะเก้ย
เนี่ย ฮะ ว้าย
นอนกับบ่นอนไปก้าวน่ะรับไปเข้าน้ำเชื่อน่ะ
อืม ยามสิเมื่อบ้านใหม่อะพื้นบ่
อืมบ่อยากนอนอะไรวะ อยู่ในเมื่อใหม่นะคืนบ่วะ
อืม
นอนกับบ่หลับ
อืม
อืม
โอ้ขา
แห้งแล้วน่ะ
กอดว่าอีหยังเนาะว่างามฮ้อนก็เป็นแต่ว่าเนาะ
ให้
อุ้ยโอ้ เอาหอมแก้มมันดูไอ้ลอยค่ะ หอมแก้มน้องดู อ่า
เรื่องให้เบิ่งแพ้
เนี่ย อืมเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยน่ะ
เจ้าน้อยก็จื้อแม่แล้วป่านนี้บ่อยากไปน้ำไผแล้วนี่
อืม ตึ๊ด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 เอามาหอมแก้มมันอีกเลยหอมแก้มมัน
มันเห็นเสือ
หอมแก้มตันว่าดู เออหอมแก้มตันว่าดู น้ำจากลูกบ่ อยากไปลูกบ่ แต่เพิ่นยังหน่อยนะอุ้มเพิ่นนะ วันนี้นั่นตัวจมเลยเนาะ เออตัวจมเลย
แล้วขี่แม่หมอว่าท่าหนามันนะด้วยไหม
อืม เอามันได้แม่นมาป่ายใส่หน้าผากให้นี่
นี่
อืม
เอาหมอที่มันบอกบ่ไม้ไว้มันหาลิ้นมาไล่เฮาอะ
ไม้ไว้ ไม้หน้าผากมันไว้ อ่า ไปไล่บ้านเลยไม้ไว้บ่ ฮะ
อืม
นี่แม่ยามาไม้ไว้ให้เด้อ เอาตะกดมันนะมันจังติดเออ <laughs> มันเด็กกะคัดบ่บ่ เนาะ ทำอย่างเมื่อบ้านไม้แล้วบ่นอนบ่ เออ ไม่นอนอยู่บ้านไม้หมดแล้วเนาะ เออ เอออื่น
ว่าสิได้นอนบ่วันนี้
บ่ อะ
พอแล้ว
แล้ว
ไอ้ไม้ลาย
อ้าติดตัวกระบางอีหยังคือมาดำแท้บ่ ปางยังดำแท้
ไม้ลาย
เดี๋ยวมัน
เออ
คือดำแท้
ตัวยิดเว้าน้ำเนาะบ่ได้เศร้าว่ะ
อ่า เจ้าเว้าก็เป็นบ่ บางครั้งเราเว้าว่างมานะว่าบ่ ย่าเว้าเลยบัดนี้เลย เอ๊ะพี่จะเล่นบัดนี้
อืมตื่นแล้วจ้ะ
เออเด้ เนี่ย เออ
เอออีมุกยังไป
เออนั่นเมียดอยู่บ่
อืม
อ่ะท่าหนาให้วันนี้อ่ะ
อืม
เนี่ย เบิ่งดูน่ะโอ้
ได้ เออ
เออเบิ่งเอาโห
ไอ้ยังที่เขาตาเลยดำๆน่ะ นี่
จัก
บาดบอกนั่นหนาวนะแค่วันนี้นี่ เก็บบริ
เบิ่งดู
อู้จะออกนอก
เออ เมห่ออีลอยไหวห้ามไหวบ่
จะฮ้อนแล้วเนาะ
อีลอยบ่ห้ามไหวบ่
ไป เอามาอยู่หน่อยหนึ่งเขาเขาไปอีกไปนอนเขาอะ
อ่า เออโหเปยออกให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
บ่ห้ามห่อ
ชิน้อยกระดอนเลยเนาะ
ไม่สิดอนอะไรแล้วนี่นะ
เออ
เออ
พูดบ่ดอกแต่นาย
เออ
โห
เฮือนเลย
เออ
ด่าเพิ่นเบิ่งเลย
เออ
เออ
เออเดี๋ยวหา
รู้จักแล้วนะ
จักกันเลยมาแต่ปีนะว่าออกบ่
ละอีดเว้านำ
อืม
อย่าเว้าก็เป็นบัดนี้
ขานเว้าแล้วเบิ่งเซยว่านี่
เออ
อยากนอนแหล้ว
ด่าเพิ่นได้ได้
บ่
แล้วแกแต่
เลย
ยังนอนแล้วบ่น่ะ
ตื่น
เออใจค่ะน้ำมือได้นี่นะ
หือ
อ่ะ
โอ้ยมันเป็นสองเดือนป่ายแล้วบ่
อ๋อ
อืม
สองเดือนปลาย
ต้องเดือนป่าย
สองเดือนป่ายแล้ว
อ่ะ
สามเดือนเนี่ยว่า นาน
แจ้งคัก อ่า อ่าเดี๋ยวจะแก้วเพิ่นก็
อืม
เดี๋ยวผม
ละละละอยู่
เบิ่งคักอะไรนี่
บ่ไปขี่รถบ่ ไปบุญบ่
เอาบุญวันใหม่เนาะ
อย่าหายเด้อ อย่าหายเด้อมาบุญเด้อเจ้าสิเจ้าสิปี้ใกล้ๆนะบ่จัก
อ่ะ
ตื่นบ่จัก้
บ่เว้าแล วท่านสิม่วนเขาน่ะ
บักเสดิร์ดลักเทื่อเสดิร์ดเป็นน้อยๆก็เพราะว่าอย่างหนึ่ง
คันว่าบุ เออ เด็กเอง
เสดิร์ดตึงขึ้น
เออ
อืมเพิ่นว่า
เออ
หมูหันสิกินก็ละลี
เออ อุ้ย
โอ้ย
ตกใจ
โมโมกิ้ง
อ้ำ น้ำน้อย
อ่ะ
น้ำน้อย
เนี่ยเจ้าเอากับเบี้ยนออกมามันก็เลย
นี่แหละก็สิซื้ออยู่บัดนี้
เอาเลย ฮะ เป็นแต่เดียวเบิ่ง อ่ะ ฮะ จะ
เลย
จะ
นาน
จะ
จะได้ขี่รถแล้วบ่
เกิดไงเอ้ยนางนัดผัดอายป้าลุงว่านี่โอ้ยใหญ่เป็น
เจ้าสิดอนแล้วบ่อยู่แต่ในเพิ่น
เลย
เช้าผัดอาย
บางนี้มันละงามเวนอายโหมันเลี้ยวเบิ่งคักอะไรนี่ อ่า
โอ้ยใหญ่ผัดอาย
อ่ะ ผมเพิ่นเนาะตดใส่นะ
อย่าเด้อไปงเลย ไปลอยดมน้องเพิ่นเมื่อนาน
เอ อ ในได้ร้อยผมมันเอากระโปรงได้นี่นะเออ
พอแต่หายบ่
เทเอาจน
อืม
คุ้งนะอันนั้นลีนี่ซีนลีนี่
อืม
บอกจะรอเหลื่อมคักแต่เด็โอ
แค่แต่เดียว้
ยเออ แม่หัวคนน่ะเหลื่อมแต่เด็
อีหยังคือตามืดคักแต่ผู้มืดน่ะ
มืดคักเลย
ที่รับเนื้อเมื่อน้ำหลุดบ่จักเลยนี่
บ่รับดอก
เออ
บ่รับติ
อะ
บาย อืม
อีหยังคือตาอยู่แท้
มีแต่เธอหิวนมแล้วเธอสิให้
พวกอันอันนุ่งเสื้อแดงๆนี่แห้งสิเบิ่งขนาด
เห็น
ตูมนะเออมันแจก
เบิ่งแล้วเว้าพุ่นแหละ
เออ
บ่กระบุญบ่
ฮะ เจ้าเว้าเป็นเลยบ่เศร้าเลยเมื่อยเลยบ่เมื่อยเว้าเลย ดึกดักดึกดักเนี่ย เอามาหอมมันหอมมันหอมมัน ไว้ไว้
หอมน้องนี่กว่าเฮ้ย
หอมไว้ไว้ เออเมื่อพุ่นแล้วบ่จังสิหอมนี่บ่เออลักอายกอกนะ อ่า
มึงดูเฉยอยู่เพิ่น
เก็บของพี่น้อง
ของมึงหามมาแล้วมีนมเครื่องผ้าอ้อมแพมเพิร์สจ้ะบนอยู่บนนอนหมอเอามือ
เดือดเดือดอยู่
น่ะ เน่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 หอมแก้มเนี่ยเน่เน่
นี่
เฮ้ย
เน่
เขาหอมแก้มเพิ่น
เบาเลย
เน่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 เอ้ยเอ้ย
เออ
แกลีดหอมแก้มแล้วเอ้ยบ่นี่หยังอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
หาตีนแดง
เก็บเอามันเมิดเออ นมป่องนมมันน่ะเด้
นี่เล่น
ไปจะซองชำอันนี่
ติ๊กน้ำหอนหม้อนี่แหละ
มันแห่งกินเก่งครับ
เออ
ติ๊กน้ำหอนน้ำ
อืม
สำคัญเนาะ
สั่งประจำบ่หรือเบิดคืนเบิดมือ
คนเมื่อ เดี๋ยวลืมบ่ได้เด้
อันอยู่บ้านกับห้องมึงกันได้มีอยู่ อันตัวเสียบเอานั่น
ติ๊กน้ำหอนนี่
ไว้ไปสร้างเสาเนาะ
ก็ได้ก็เก็บไปไป
เอ้ ย
เอาขึ้นรถ
เอาหาเมื่อน้ำหลัง
เอ้ ยไปเมื่อไป
อืม
เมื่อเมื่อมันหอนแดดเลยนี่เมื่อเมื่อเนาะ
โอ้หน้ากระแดงตรงอยู่
เอ้ยนี่ยังไงบ่นี่นะบ่ต้องให้เด้เนาะ
ยังเมื่อมาแล้วกับมืออื่นจัง
เมื่อบุญเด้อ
เมื่อบุญเนาะ
เมื่อ
เออ
เมื่อมาแรงกับเมื่อ
เออบุญจังเมื่อก็ได้
ไป
เมื่อเนาะ เมื่อมันหอนแดดไงเมื่อ เตรียมเอาไว้ไว้เก็บไปใส่
ไป
เก็บให้พ่อแน่ริดนี่
เก็บไว้ใส่ เอาเอาไป
ซุ้มทำ
อีรถไป
หัก กระตุกเอามาหาน้ำกินน้ำพุ่น
ลง
อืม
เออ
น้ำคุกน้ำอนามัยขนาดพุ่นอายไปสอบพุ่น
เออ
ขายเอาให้
กระตุกหัวเสือเฮาและของเฮานี่
อืม
เออ
มันหลายเงยอายค่ะตู้เย็น
ของมาห้ามนั่นล็อกรอนอยู่
อ่า
กูไปพิมพ์พ่อปานั่น
บ่เอาล้านนะมันนี่กระตุกอยู่ก็บ่บ่บ่ค่อยหายซื่อดอกอันนี้นะมีแต่กวดน้อยๆ
เออมากินน่ะนะ
เออกวดอันนั้นแล้วยกบัดเดียวแล้วเบิดโลดทันที
อ่า
อืมเดี๋ยวได้เอามือใหายชอบหนึ่ง
คือที่เอาลายแท้เอาตามละกวดนี่ก็พอเลย
เอามายายเพียนนั่นแหละ
มันหลายมันบ่มีบอลใช่บ่มีบอลปลาเลยทางนี้ก็ ไปถือเอาเอาซะเออ
ไปลงไปไปไป
เตรียม
อุ้มอุ้มบ๊ายบายเนี่ย
เออไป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 
อาน้อยอย่าให้เด้อเมื่อ
เออเอาบอก
ไปไม่
เด้
ยาหน่อยไหม
ใหญ่เด้อ
ออย่าให้เด้อฮู้เด้อเมื่อบุญ
บอกแม่ยาหน่อยไหม
ให้เด้อ
เด้อ
เออ เมื่อก่อนเด้อดอน
อู้เออเด้
เออ
เออ
อเด้อดีไม่แห้ง
เมื่อก่อนเด้ ออ่ะเอาร้านเมื่อ
เออ
ดีไม่แห้งอือ
รอเมื่อบุญซะก่อน
เอาเมื่อเบิ่งดู
เออบ่ได้เมื่อ
อืม
บัดนี้พี่น้อง
แต่เฮิงเลยเนาะบ่ได้เมื่อแต่เฮิงเลยบ้านใหม่นี่
เออ เออเมื่อในจักเถื่อ
หลายคนก็จะเบิ่งจัก
อืม ไปก็อยากเบิ่งเนาะ
โอ้ เป็นอะไรสินุ่มบ่เอาบ่นุ่มนะ
เอา ระวังเด้อ เอาเอาเดี๋ยวเอาไว้ลางๆ
นุ่มแน่
เอาระวังหลานตก
อะไรยังอุ๊บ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 จ้าจ้าจ้า
เอาไหม
อืม ทงหิวกับบ่มีบ่ใส่ทงหิว
บ่เขาจะซื้อเอาทั้งใช้ทั้งหน้า
<laughs> ไปแล้ว
อูอูเอาขึ้นแล้ว
แม่นที่โอ้ยยังอู
<laughs>
เอาน้องลีดอู
อูเอาลงมา
ยังอูได้ เอาอูนี่
เออเอา
มันบ่ได้นอนได้อฮะ ถ้าบ่ใส่อูมันเคยเลย
ไว้หลังก็ได้
เอาผ้าห่มผ้าเช่มานี่ปกไว้
ฮะ
ผ้าห่มห้าดิ
พวกยัง
เดี๋ยวว่า ไว้ล้างเลย
เบอ เออ ของเต็มเบิดเลยเอาไปทางไหนบัดเลย บ๊ายบายนางดีดไปแล้วเจอกันสองสามมื้อเจอกัน ปกไว้ อืม มึงหาแนวเต็งไว้บ่ ลมพัดสิบ่ปิ้วไปบ่ เอากินเต็งไว้
อ่าเด็กๆมาป้ากันเด้อไปแล้วก็
อืม เอออลีห้องแก้ว
เอ้ย
เออ
บ๊ายบายเลยแม่
ไปแล้ว เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย กลับแล้ว
ไปแล้ว เมื่อบุญวันใหม่แล้ว
เออ เมื่อบุญวันใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
มันจะนอนรับอยู่นะฮะ
จังว่า รับบ่รับแล้ว
แม่อุ้มสิไม่ยากไม่ใหญ่อุ้ม
อืม สาวดิโดเพิ่นบู๊ยเฮ้อ คักแล้วเพิ่น
ฮะ
สาวดิโดแล้วคักแล้วเพิ่น
เอาพระเจ้ามันบ่มังบ่ปั่นบ่จักพระเจ้าบ่ มันชาของข้อบ่จัก
สร้างเขาเจ้าก็จนยอมเพราะว่าเขาแซ่บอีหลีเดะจนยอมจักมันเป็นนำหยัง แต่มันเป็นนำทรายเขาเจ้าว่าแล้วไปเป็นนำทรายอีหลี ทรายก็เป็นทรายขี้เป็นผสมขี้ตมนะ บัดนี้แล้วมันบ่อยากจับโตกันปานใด ปั้นแล้วมีแต่อยากแยก
เมื่อมือเมื่อจะเมื่อ
แหละพี่น้อง
เมื่อกูก็จบมานอน
โอ้ยมื้ออื่นก็กลับแหละ มื้ออื่นตอนแลงก็กลับแหละ
ไปก็มานอนไปเดี๋ยวบ่
มาหำน้อยก็สิกลับบ่จักแหละมื้ออื่นตอนแลง
มันตีลายบ่เขาตีลายมันมันมันจะมันคือไปวันนะฮะ ใหม่
ไว้พ้อกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
ไปดีพี่น้องกลับบ้านไปเมื่อบุญแล้วทำหน่อยก็ไปเลย